สวัสดีครับเจอกับผมเจ้าชายวงการเกมพลากุ้ง มาแล้วนะครับผมกับคลิปนี้ครับทำยังไงให้วิ่ง ไวที่สุด
Good man needs a good gun.
คลิปนี้ผมขอใช้แวนเฮลซิงแล้วกันนะครับผมเขาเปลี่ยนชื่อนะแวนเวเฮนนะครับผมนะฮะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับก็แน่นอนครับการวิ่งไวนั้นเป็นอะไรที่ได้เปรียบนะฮะทำให้เรานั้นสามารถไปเข้าแก๊งกับเพื่อนได้สามารถตามคิวคนอื่นได้นะครับผมแล้วก็สามารถจะหนีรอดจากความตายได้นะครับผม แต่ว่าทำอย่างไรให้วิ่งไวที่สุดครับมีหลายสำนักเติมของนู่นเติมของนี่ผมพูดเลยครับว่าวิธีการของผมนั้นง่ายมากๆในเกมเรารู้อยู่ครับว่าถ้าเราอยากจะวิ่งไวนั้นเราก็ต้องใส่รองเท้า และแน่นอนครับเกมนี้ผมจะทดสอบให้ดูว่า ถ้าเราใส่รองเท้า มันทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะวิ่งไวจริงหรือเปล่า นั่นหมายความว่าผมจะไม่ออกของเลยนะครับนอกจากรองเท้า นะฮะ ลองดูครับทฤษฎีนี้ไม่แน่ฮะผมอาจจะวิ่งไวที่สุดทะลุเกมไปเลยก็ได้ ใครจะเชื่อนะครับผมนะฮะผมขอใช้แวนนะครับผมฝั่งเรามีคุณ Happy B Belly H นะครับผมเล่นเป็นเชสนะฮะแล้วก็ Drivel ครับซูก้านะครับ Mushroom เล่นทาร่านะครับเล็กครับเล่นนาตยานะครับฝั่งตรงข้ามมีบอมเคเคครับเพรตานะครับทอมสันเล่นวูคองนะฮะ อันยองนะครับเล่นทาร่านะครับผมแม็กชิปนะฮะเล่นโอมาแล้วก็คุณอ่า เการ็อกเหรอเการ็อกโฟนะครับนะฮะ เล่นเฟนิกซ์นั่นเองครับ ลองดูครับทฤษฎีของผมจะเป็นอย่างไรนะครับผมเล่นแวนระดับเทพแล้วไงบอกแค่นี้นะครับผม ก็เลยสามารถจะทดลองเป็นแนวอื่นๆได้นะครับอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับบอกก่อนว่าคนที่เล่นกับผมนั้นเป็นการแรนดอมครับเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่ากูนั้นจะเล่นแบบออกรองเท้าอย่างเดียว ดูครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้นะฮะอันอื่นดูเช็คของก่อนทำเป็นเช็คไปงั้นแหละแต่กูก็ไม่ออก
One shot, one kill.
ไปครับผม เนี่ยถ้าเพื่อนในทีมรู้อะแม่งคงด่ากูพูดตรง นะฮะแบบเชี่ยกูเข้ามานี่แบบ กูต้องมาทนทุกข์กับแวนอะไรของมึงอีกเนี่ยทดลองอะไรกับแมตช์กูเนี่ยไปทดลองกับแมตช์อื่นได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม เอ
Always one step ahead.
อ อ่ะมาดูครับ วิธีการเล่นแวนรู้ๆกันอยู่ฮะ safe safe ครับ safe safe นะฮะอย่าไปซีเรียสนะครับผมตอนนี้เราแบบว่าเราไปกวนเลยดีกว่านะครับผมขึ้นมาทำเหมือนจะเข้าไปในแดนครับแต่ก็ไม่เข้ามาซุ่มหญ้านะครับผมซุ่มหญ้าซุ่มหญ้า รอฮะรอครับรอเพื่อนเราโจ้ตรงกลางก่อนฮะเราก็
Pick your battles wisely.
เอาละเหมือนด้านบนด้านบนมีฮะด้านบนมาตัวเดียวครับตัวเดียวครับด้านบนมีฮะโอมา โอมาเจอสตันเข้าไปแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่กูไกลกว่ามึงไกลกว่ามึงเปิดเกมเปิดเกมเอาก่อนเอาก่อน มามามาดิมาอะไรอะไรสองหนึ่งสองหนึ่งอย่าอย่าอย่าเข้ามาอะไรโอมาอย่านะครับผม <laughs> นะฮะแม่เล่นเหมือนรู้เล่นเหมือนรู้งานครับมาเป็นคู่ฮะอย่างนี้แพ็คคู่อย่างนี้มันก็เอายังกล้ายังกล้าเข้ามา stun stun เอาหัวมันมีเพื่อนมีเพื่อนมันเลยกล้ามาเอาดิวะเอาดิวะทาร่าทาร่ามาเอาดิแทงกูแทงสองตัวแล้วแทงสองตัวอยู่ตรงนี้สบายสบายอือหือหิวก่อนหิวก่อนใครมาล็อกล็อกเอาแล้วอีกมาดิมามาฟินิกเฟนิกเอายังไงเล่าเฮ้ยเรียบร้อย เสียใจด้วย กูไม่ได้โอ้โหเพตายิงที่รถครึ่งหลอดเฮ้ยเฮ้ยโอมาโอมาโอ้แหมนึกว่าจะเข้ามาตรงนี้มึงเข้ามานี่มึงสยองขวัญเลยนะกูบอกก่อนพุ่มเนี้ยนะครับผมพุ่มสยองเลยนะฮะเข้ามาเนี่ยสี่ตัวลุมตีนอยู่นะครับผม มาฮะ เอาละครับโอมาอยู่ตรงนี้แหละครับผมล็อกก่อนแล้วก็ยิงเอ้ย ulti กูยังไม่มีเอ้ยแต่ต่อยธรรมดาก่อนก็ได้เอ้ยตัดพลังตัดพลัง นะครับผมเออ โอมาตัวนี้ไม่ไม่ยอมกลับบ้านกลับซ่องกลับช่องนะผม ไม่ยอมเอาเจอหิวโอ้ยหิว
Oh man, that's the stuff.
สวรรค์ ครับผมเวลาจะตายแล้วเดินมาเจอแบบเครื่องหมายโรงพยาบาลแบบนี้รู้สึกดีเหลือเกิน เอาเลยครับผมอ่ะใครปล่อยใครปล่อยอย่างนี้ฟินิกฮะฟินิกเราหรือฟินิกมันวะเดี๋ยวก่อน มังกรมาแล้วครับมังกรมาแล้วฮะวนๆเวียนๆอยู่แถวเนี้ยครับผม นะฮะกูไม่ต้องมองช่องอื่นครับเพราะกูจะออกรองเท้าแล้วจะไล่มาเลยนะฮะไม่ต้องห่วงครับจัดไปครับรองเท้าเล็กก่อนนะครับผมได้รองเท้าเล็กแล้วนะครับผมมันเรียกอะไรวะ
Always one step ahead.
ผมเรียกรองเท้า เล็ก <laughs> โอ้สับคนบ้านนอกรองเท้าเล็ก เอาละครับผมมาเปิดไปที่เอ่อ Abyssal Dragon แล้วนะครับผมเอาได้วะเพื่อนเอาเด้อ เอาดิเอาดิอยู่สองตัวเอาดิเฮ้ยเออเช็คเอาเลยเออช่วยกันดิ มึงก็เข้าไปสิ มึงจะถอย ทำไม
One shot,
กูยิงอยู่เนี่ยเออเอาในพุ่มหญ้าแหละนะครับผมเอาในพุ่มหญ้าไม่มีใครเห็น
one kill.
นะอือหือมังกรมังกรปล่อยพลังใหญ่เลยอือหืออือหือตะคุบอือหือเอา ulti ulti ใส่มังกรเลยทีเดียวเอ้ยมีมาโอ้ยมีคนซุ่มอยู่โอมาซุ่มอยู่เอาดิวะอือหือโอมาปั่นปั่นยิงอีเขียวอือหืออือหือนาตยาปล่อยพลังอือเลเซอร์เรียบร้อยพลังมังกรเต็มเหมือนเดิม
Don't worry,
<laughs> เอาไปเพื่อ
I've got my way.
ครับผมเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาดิวะมาอีกแล้วลิงชิบหายกูอือหือโดนเออตันเออสตันช่วยอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเออเฮ้ยกูเอาก่อนกูไม่สนใจกูเอาก่อน ลิงมาลิงมาไหนไหนอยู่ไกลก่อนโอ้ยเกือบตาย เกือบตายฮะตะกี้แม่ดีนะได้เดชะนะฮะนาตยาอยู่ครับเลยพึ่งบารมีรอดมาได้ เอาละครับตอนนี้นะฮะพวกเรามาอยู่รวมกันตรงนี้ครับ แล้วก็มีศัตรูมานะฮะรู้สึกทางขวานะครับผมเอาละฮะนาตยาปล่อยอันติไปแล้วครับผมโอ้โหไม่รู้ปล่อยโดนอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มองฮะผมก็มาเก็บคลิปก่อนนะครับผมเอาก่อนเอาก่อนเก็บคลิปก่อนเก็บคลิปก่อนนะครับผมเราพลังเหลือน้อยครับรู้สึกด้านบนจะมีมานะครับนี่ไงมาแล้วฮะหมีมาหมีเอ้ยหมีป่าวะหมีหรือโอโอโอมาครับโอ
Pick your battles wisely. Always one step ahead.
มา โอมา เออเอาแล้วครับตอนนี้ผมดูของกันนะครับเอ้ยกลับบ้านก่อนดีกว่าเนอะเอ๊ะหรือไม่กลับดีวะเฮ้ยเพื่อนลุยนี่หว่าเอาวะนิดหน่อยนิดหน่อยลุยได้ลุยได้แทงอยู่แทงอยู่ไม่กลัวใส่เลยเออเก็บเก็บเก็บไปเอาดิวะไอ้เหี้ยชิบหายกูดันโดนโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหไม่น่าเข้าเลยแม่งเอ้ยโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ผมได้ Sonic Boots มาแล้วนะครับผม แล้วก็ได้อีกคู่หนึ่งด้วยอุ้ยสุดยอดเลยนะสุดยอดดูครับว่าวิ่งไวขนาดไหนดูครับผมเห็นไหมครับมีสายลมที่เท้าโอ้โหไปกันฉิวๆเลยแบบนี้ถ้าตามทฤษฎีนะครับผมใส่รองเท้าแบบนี้นะครับเยอะๆแบบนี้ก็ต้องวิ่งไวสุดๆไปเลยอีมาซุ่มมาซุ่มมามามาลิงเหรอลิงล็อกเอาตีใส่ลิงมากเลยหืยเต็มเต็มลิงหนีเอ้ยสนใจว่ะเฮ้ยลิงแม่งกลัวว่ะเฮ้ยลิงป๊อตเฮ้ยกูได้คู่หนึ่งแล้วกริลเดอะกริฟอุ้ยสุดยอดไปต่อไปต่อนะครับผมตรงกลางครับมาครับตรงกลางนะฮะตอนนี้ทีมเราตามอยู่ครับสองต่อสี่ครับนะโดนคิวไปสี่คนครับแต่ผมผมก็ตายไปตัวหนึ่งฮะล็อกก่อนเนี่ยล็อกข้ามฝั่งโอ้โหนะฮะแหมล็อกข้ามฝั่งโอ้นี่ชื่อเพลงวะเนี่ยล็อกข้ามฝั่งนะครับผมเออไปเลยไปเลยโอ้โหเอาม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 าจัดไปจัดไปเอาละยิงอาติแล้วครับอารยาไม่รู้ยิงใครโอมาเอามาจากพุ่มหญ้าครับผมแล้วก็ฟาดลงพื้นครับโอ้โหล็อกครับตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังครับยิงครับโอ้โหสนับสนุนเพื่อนครับใส่ยาวเลยใส่ยาวไขไม่เอากูกูเอายาวอยู่แล้วกูใส่ไปโอ้โหเอาดิวะเอ้ยตอนนี้ครับตรงกลางครับมีนัวกันอยู่ครับโอ้ยเฟนิกซ์ครับโดนเคาะเข้าไปครับโอ้ตอนด้ามีแทงฮะมีแทงแวบๆอยู่ครับเห็นสองตัวครับแทงกับลิงเข้ามาแล้วโอ้โอมาโอมาครับโอ้ยลิงลิงเข้ามาทำไมอุ้ยเอาตีครับมาแล้วเอาตีฟาดลงพื้นปั๊บปั๊บปั๊บแทงเหรอแทงเหรอเฮ้ยยิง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 ด้านหลังโอมามาจากไหนไม่รู้อุ้ยมาใส่กูใจเย็นโอมาไอ้ชิบหายโอ้โหตายห่าแม่งเอ้ยดูครับโอ้ตอนนี้ทีมเราเละเทะเลยครับ <laughs> ยับยับนะครับผมเวลามีคนตายนะครับผมศัพท์ใหม่วงการเลยครับให้พูดว่าอาทรอะไรอ่ะทำไมเวลาตายต้องพูดว่าอาทรเอื้อ <laughs> เอื้ออาทร นะครับผมนะฮะเป็นศัพท์แบบเอ่ออันนี้น้องเมยะนะครับเป็นคนคิดให้ผมนะฮะน้องเมยะบอกว่าเอื้อผมก็เลยสวนไปว่าอาทรน้องเมยะบอกอะไรอ่ะเอื้อ ครับผมเวลาตายให้บอกว่าอาทรนะครับ ขอไว้อะไรให้กับบุ๊ก อาทร มาต่อที่เกมครับอย่าไปสนใจครับผมนะชีวิตต้องเดินต่อไปเอาละครับตอนนี้มามังกรครับลิงลิงเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่งผมเป็นมาเยอะมาเยอะไม่กล้าแสดงไม่กล้าแสดงตัวครับผมนะฮะรอก่อนรอก่อนรอก่อนนะหูตะกี้อยากจะสวน ulti เข้าไปเหลือเกินให้เต็มหน้าลิงเลยนะครับผมแม่ ซุ่มก่อนซุ่มก่อนนะฮะ เอาละครับตอนนี้ทีมเราตามอยู่สกอร์ค่อนข้างห่างครับสามต่อเก้าเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้มามั่วมันเอ่อมาลุมมาตู้ไปตรงมังกรแล้วนะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเดี๋ยวมีแตกหักแน่ๆรอรอแป๊บรอแป๊บอ่ะนะครับตอนนี้ซุ่มอยู่เราเสียป้อมนะฮะเราเสียป้อมครับตอนนี้รู้สึกลิงจะดันล่างไกลเหมือนกันนะฮะ เอาละฮะแต่ว่าเราก็รู้สึกด้านล่างมีตัวกั้นอยู่ไม่เป็นไรนะฮะรู้สึกข้างล่างสุดเนี่ยครับตอนนี้ป้อมเราโดนไถอยู่นะครับผม แต่ตรงกลางก็สำคัญคุณจะไปไหนดีเนี่ยเออ เออ <laughs> นะฮะเอาว่าลงลงหน่อยลิงลิงมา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 ลิงลิงล็อกแล้วไอ้เฮียวุฒโอ้โห โอ้อติวุฒเอาแต่ยังได้ครับผมผมยังได้ฮะโอ้เอาครับเอาครับแผงแผงมาเจออู้แทงเจอแทงเจอลุมอุ้ยมาดิมาดิตรงนี้ยับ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 อีกแล้วเฮ้ยผมได้สองตัวเอ้ยแหวนมาแหวนได้แหวนได้โอ้ยังรอยังรอใส่รองเท้าแล้วแรงโอ้โหแรงหรือเปล่าไม่รู้แต่กูได้สองแล้วตามตามเอาดิว่า skill อีกต่างหากมีคนชอบบอกกูไม่ใช้ skill กูใช้พร่ำเพรื่ออะไรคราวนี้นะครับผมหลายคลิปแล้วกูโดนด่าเรื่อง skill ครับผมจัดให้จัดให้บอกมึงไม่ใช้ skill ล็อกล็อกแล้วก็ ulti เอาดิวะเอาดิวะเฮ้ยได้ดิได้ได้เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยสามสามแล้วโอ้ยตายโอ้ยโดนเฟนิกซ์ฮะ โอ้ยอาทรเลย เอือ <laughs> นอนแผ่เลยนะครับผมแวนผมนะฮะแม่เพื่อนก็โดนครับตอนนี้โอ้เละเทะยำตีนนะโอ้ตายครับแทงนาตยายิงครับโอ้โหอันติสายย่าครับสุดตีนนะครับผมไม่โดนเฮียอะไรเลยครับผม <laughs> เท่าที่เห็นนะโอ้โหสุดยอด นะครับผมเอาแล้วตอนนี้ครับสังเกตครับว่าผมมันมีรองเท้าสามคู่แล้วนะเล็กอีกหนึ่งคู่ สุดยอดครับโอ้วิ่งไวแบบดูพื้นฮะนี่ฮะดูร่องรอยลมครับ ดูฮะใส่แล้วเร็วแบบโอ้โหนี่เร็วแบบที่สุดแล้วอะ <laughs> เอ๊ะ เร็วจริงเปล่าวะ รู้สึกรู้สึกว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลย แต่ความตั้งใจมาแล้วครับต้องทำให้ได้ต้องใส่ให้ครบ นะครับผมนี่ขนาดกูใส่ไม่ครบนะ <laughs> นะฮะตอนนี้ครับสกอร์ส่วนตัวนะครับ kill ไปสามตายไปสาม assist ไปสองครับเพื่อนเอามังกรแล้วครับผม เอาโหนันตยานตีใส่มังกรครับเอ้ยมาแล้วด้านหลังโอมามาซุ่มอยู่กูไล่ก่อนกูไล่ก่อนโอ้ไล่เป็นยุงเลยนะครับผม ไปครับโอ้เจอครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฟนิกซ์แม่งเอ้ยเอาครับเปิดเอาตีใส่เฟนิกซ์จะทุ่มหัวเอ้ยเอาดิว่ากูสนับสนุน support อยู่เอาลูกยิงเอาดิล็อกล็อกล็อกเฟนิกซ์ไปไหนไปไหนเนาะไปโอ้ยเฮียตายก่อน อือ อาทร ตายเลย แอ่งแมงเหงาเหงาเลยครับผม นะฮะขอดูตรงการตั้งค่าหน่อยมุมกล้องใกล้ไกลนี่ผมยังงงๆอยู่นะฮะเป็นไกลใช่ไหมเออเพราะมันรู้สึกเหมือนจะมองใกล้เกินไปเมื่อกี้ นะครับผมเออเป็นไกลแล้วกันซึ่งต่างกันเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอาโอเค ลองแบบไกลแบบนี้แหละนะฮะงงๆอยู่นะครับโอ้โหเรียกว่าตายฮะตอนนี้ทีมของเรานะครับผมเจ็ดต่อสิบสามครับสกอร์นะฮะไม่เป็นไรมาต่อนะครับผมอย่าไปกลัวนะฮะตอนนี้แปดครับโอ้โหนะฮะซูก้าค่าเพิ่มได้มาหนึ่งตัวตอนนี้ผมเหลืออีกสองคู่ผมจะเต็มแล้วนะครับรองเท้าผมนะ เป็นความใฝ่ฝันนะครับผม เราชอบสะสมรองเท้านะฮะตอนนี้นะฮะ โอเคเลยทีเดียวตอนนี้ตรงกลางครับเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นครับด้านบนครับโอ้โหตอนนี้ครับผมจะได้แล้วครับวอลบูทครับมาแล้วเฮ้ยวอลบูทเอาละวะตอนนี้กูมีรองเท้าห้าคู่ครับอยู่ในตัวเองครับโอ้โหวิ่งมาสุดๆเลยหนีไม่กลัวใคร ulti ใส่เย็ดแค่เอืออาทรตายห่าเอือ เฮ้ยไม่มีพลังเฮียอะไรเลย <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่า ทฤษฎีนี้เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ขาดไปคู่เดียวครับตอนนี้จะครบครับดูครับเป็นภาพที่สวยงามเลยครับในประวัติศาสตร์ผมว่าไม่น่ามีใครกล้าออกขนาดนี้ นะผมนี่คือน่าเป็นรายแรกของโลกนะครับผม นะครับผมทุกคนคงลองพูดอยู่ชิบหายนี่ยังไม่รู้ตัวอีกนะ <laughs> เป็นกูก็ไม่ออกชิบหายทำคนอื่นลำบากอีก นะครับผม โอ้โหเอาละฮะ อย่าครับสุดท้ายครับนะฮะเฮอร์เมดเฮอร์เมดสุดท้ายครับ นะฮะต้องออกให้ได้ครับเป็นเกียรติประวัติครอบครัวครับสังเกตนะฮะว่าการออกรองเท้ามาถึงห้าคู่ตอนนี้พลังชีวิตผมเพิ่มมาถึงห้าช่องแล้วครับผม ยิ่งใหญ่นะฮะทฤษฎี โอ้พลังชีวิตมาจากรองเท้าล้วนๆนะครับผมไม่มี skill เฮียเลยเอามาอีกแล้วโดนเฮ้ยลิงทุกคนเล่นกูแน่ทุกคนเล่นกูแน่ ulti เปิดไปนารยาใส่ ulti ใส่ย่าอีกแล้วครับผมนารยา ulti ใส่ย่าตลอด เอาครับตอนนี้นะแทงเปิด ulti ใส่ไปครับตอนนี้ล่างมาครับเพตาโอ้โหเพตาครับโอ้ยเพตาครับทาทาร่ามาลุมลุมลุมแหวนแหวนหลบก่อนแหวนหลบก่อนแหวนวิ่งไกลๆเลยโอ้โหพูดตรงนะฮะ ตอนนี้ นอกจากจะไม่มีพลังชีวิตแล้วกูรู้สึกว่ากูก็ไม่ได้วิ่งไวหาอะไรขึ้นเลย ตายอีกแล้ว ปีบตะกิตุมไป จุกเดิม ตายเอ้ย ทีมเราตายไปถึงสี่ นะครับผม สี่ ห้า หมดเลยนะครับผม มาแล้วครับ ตอนนี้ creep ตีป้อมอยู่นะฮะ โอ้โห เปล่าๆเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ creep ตีป้อมเลยฮะ ไม่มีใครสกัด ไม่มีใครมาเพิ่ม นะครับผม นะฮะ เทรดบอกขอโทษครับพี่ นะฮะ ตาหน้าครับ สุก้าบอก จี จี ครับผม ผมพิมพ์กลับเลยครับ อย่าเครียดนะฮะ ถ้ามึงรู้ความจริง กูต้องขอโทษพวกมึง <laughs> ถ้าทางจะไม่มีใครมาส่องนะครับว่า ใครออกไอเทมอะไร <laughs> ถ้าถ้ามึงมาส่องอ่ะ มึงด่ากูแน่ เอาโอ้โห เพตาโดนทีหนึ่งลดเกือบครึ่งหลอดนะครับผม โอ้โห ดูดิ แล้วกูต้องวิ่งกลับมาเติม บอกเลยครับว่าตอนนี้นะฮะรองเท้าผมนะครับผม เต็มเรียบร้อยเฮ้อ สรุปตรงนี้เลยครับว่าพลังตอนนี้ ทั้งโจมตีทั้งชีวิตทั้งความเร็วเยี่ยหมดนะครับผม <laughs> ขอคุณผู้ชม ขอละกัน ขายทิ้ง ขายทิ้ง นะครับผมขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งนะฮะเอาใหม่ออกแบบ ออกแบบเหมือนเดิมดีกว่าโอ้ยอาชิบหายเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูเพิ่งขายกูเพิ่งขายของ โอ้โหเพิ่งออกจากหน้าจอร้านค้า พวกมึงเอาเลยแพ้เรียบร้อยเลย โอ้โหผู้ชมครับ จบไปด้วยประการราชนั้น นะครับผมโอมาฝั่งโน้นนะครับคุณแม็กชิปนะครับได้เป็น เอ็ม วี พี นะครับผมผมแย่มากฮะฝั่งเรา เฮ้ย โอ้โหแฮปปี้เบล ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม นะฮะเล็กครับนะฮะ สี่จุดแปด นะฮะ โอ้โหมัสลูมครับทาร่า ห้าจุดห้า ผม หกจุดศูนย์ เป็นที่น่าตกใจครับกูเกือบได้ เอ็ม วี พี เลยเหรอเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเก่งนะแต่แมตช์นี้ผมก็มีส่วนร่วมทำให้ทีมแพ้ ขอโทษทุกท่าน แต่ทำให้สมาคมพวกเราชาว rov และนะครับคนที่ Subscribe นะครับผมนะฮะพล่ากุ้งMagenta นะครับได้รับรู้แล้วครับว่าการออกรองเท้าทำให้เราวิ่งเร็วใช่ แต่การออกรองเท้าเยอะ ไปหมดแบบนี้
ชั่วนะครับผม <laughs> เออ
ก็มึงคิดดูแล้วกันสภาพความเป็นจริงอ่ะถ้ามึงใส่รองเท้าคู่เดียว แล้วเป็นรองเท้าที่ดีมึงวิ่งไวเว้ย แต่ถ้ามึงมีรองเท้าที่ดีถึงหกคู่และให้มึงใส่พร้อมกันเท่ากับว่ามึงใส่ได้หนึ่งคู่อีกห้าคู่มึงแบก มึงจะวิ่งไวไหม อันนี้เป็นทฤษฎีง่ายๆ ทำให้ดูแล้ว ดีก็เก็บไว้จังไรก็ปล่อยมานะครับผม วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับใครอยากเล่นกับพล่ากุ้งนะ ติดตามกิจกรรมนะครับผม นะฮะลุย rov กับพล่ากุ้งนะครับ จะมีจัดขึ้นนะฮะตอนนี้เรื่อยๆครับครั้งที่หนึ่งอยู่นะฮะรอติดตามว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเป็นเพื่อนผมใน rov นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน จุบุจุบุ bye bye จุกรูจับบอจอพึมพึม